สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงกันสำหรับเรื่องราวของยูกิก็คือยูกิเพ็ญผกาเนี่ยนะคะทุกครั้งที่เธอเนี่ยนะคะก็ได้แบบว่าอัปเดตนะคะก็จะมีการอัปเดตนะคะในโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะคะหรือว่า TikTok นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเธอเองก็ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยแล้วยูกิเองเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเธอเองนะคะก็มักจะมีการออกมาโพสต์ออกมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆของเธอนะคะรวมทั้งก็ได้มีการมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะอยู่ตลอดเลยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่แฟนๆก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วแฟนๆก็ต่างแบบว่าสนับสนุนนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของเธอเนี่ยอยู่ตลอดแล้วอย่างล่าสุดนะคะเราก็เห็นนะคะว่ายูกิเองเธอก็ได้มีการโพสต์นะคะผ่านทาง Facebook ก็เหมือนแบบว่ามีการโพสต์เศร้าๆโพสต์เหนื่อยใจอยู่บ้างนั่นเอง ก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็แบบไปส่งกำลังใจนะคะไปพูดถึงกันอยู่ตลอดเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้รู้นะคะว่าเธอเนี่ยมีความรู้สึกยังไงหรือว่ามีเรื่องทุกข์ใจอะไรหรือเปล่าแต่ว่าก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ได้แต่พูดถึงกันนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยก็ได้เห็นกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเธอเองก็ได้มีการอัปเดตนะคะแล้วก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของเธอเนี่ยออกมาเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเราก็ได้เห็นกันแฟนๆหลายๆคนก็ได้แต่สนับสนุน support นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเธอ ครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งที่เราเนี่ยได้เห็นกันสำหรับยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆคนก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะให้กำลังใจเธอเนี่ยไม่ขาดสายเลยนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเธอเองก็ได้มีการอัปเดตนะคะได้มีการออกมาพูดถึงกันเนี่ยอยู่เยอะจริงๆนะคะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเธอแต่ว่าอีกหนึ่งคนนะคะที่เหมือนว่าครั้งนี้ก็ได้มีการมาส่งกำลังใจนะคะให้กับยูกิเนี่ยนะคะซึ่งคนคนนั้นเนี่ยนะคะนั่นก็คือ บอสตั้มนั่นเองสำหรับใครที่ติดตามก็น่าจะรู้จักบอสตั้มเป็นอย่างดีนะคะก็คือเป็น อีกคนนึงเป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งของยูกิที่เรียกได้ว่าอยู่เคียงข้างแล้วก็คอยส่งกำลังใจให้กับยูกิเนี่ยมาโดยตลอดเลยนะคะครั้งนี้นะคะก็เหมือนว่าบอสตั้มเนี่ยนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะในโพสต์ของยูกิ โดยโพสต์นั้นเนี่ยนะคะก็เป็นโพสต์ที่ยูกิเนี่ยนะคะเธอได้มีการพูดถึงนะคะเกี่ยวกับเพลงใหม่ของเธอนั่นเองนะคะสำหรับยูกิก็เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์เหมือนเธอเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการพูดถึงเพลงใหม่ แล้วทางแบบว่าบอสตั้มเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจนั่นเองนะคะสำหรับครั้งนี้เราก็ได้เห็นกันก็ถือได้ว่าเป็นมิตรภาพดีๆ โดยบอสตั้มเนี่ยก็ได้มีการอาเมนนะคะว่ารอฟังแล้วก็รอแชร์นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ support แล้วก็สนับสนุนทุกๆผลงานของยูกิจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ว่ายูกิจะมีผลงานเพลงไหนออกมาเนี่ยเขาก็จะคอย support คอยติดตามคอยไลค์คอยแชร์ให้เนี่ยอยู่ตลอดเลยนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าแม้ว่าจะทำงานกันอยู่คนละที่นะคะแยกย้ายกันไปเดินสายงานของตัวเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเขาเองเนี่ยนะคะก็คือแบบสนับสนุนเนี่ยมาโดยตลอดนะคะก็ถือได้ว่าครั้งนี้เราก็ได้เห็นการเป็นมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้น หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้แต่ติดตามสนับสนุนนะคะยังไงก็รอรับชมเพลงใหม่นะคะแล้วก็รอติดตามนะคะสำหรับมิตรภาพดีๆของสองพี่น้องคู่นี้กันได้นะคะถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เราเนี่ยได้มีการมาพูดถึงกันนั่นเองนะคะและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้มีการเอามาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ